สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น SIRI กับแนวโน้มราคาณปัจจุบัน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ เรากลับมาดูหุ้น SIRI อีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน กับแนวโน้มราคาของตัวบริษัทในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ณตอนนี้นะครับ ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ในแนวโน้มที่มีความน่าสนใจอยู่พอสมควร ในขณะที่ผลประกอบการในไตรมาส 3 ปี 65 นะครับ ก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมาแต่อย่างใด แต่ว่าราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมารอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามันมีข่าวที่น่าสนใจนะครับ ที่ส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ นั่นก็คือครม.ไฟเขียวต่างชาติเข้าถือครองที่ดินในประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลดีมาที่หุ้น SIRI ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะมันก็จะมีโอกาสทำให้ยอดขายของหุ้น SIRI นั้นมีโอกาสเติบโตขึ้นมาได้นะ ทีนี้หลังจากการปรับตัวของราคาของหุ้น SIRI ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนก็เกิดคำถามว่าราคาของหุ้น SIRI จะกลับไปที่ 2 บาท ตรงที่เขาเคยจากมาได้หรือเปล่า มีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่าในปีหน้านี้นะครับ ปี 66 หรือว่าปี 65 นี้ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปถึงประมาณ 2 บาทต่อหุ้นได้หรือเปล่านะครับ โดยที่ปัจจุบันราคาของหุ้น SIRI ก็คือ 1 บาท 35 สตางค์ต่อหุ้น ถ้าดูจากตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ 60 สตางค์กว่าๆนะครับ ราคาของหุ้น SIRI ก็จะสามารถขึ้นไปทดสอบตรง 2 บาทต่อหุ้นได้แล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูในส่วนของบทวิเคราะห์ IA Consensus นะครับ ที่มีต่อหุ้น SIRI ซึ่งส่วนตัวผมเองค่อนข้างที่จะเชื่อถือเชื่อมั่นในส่วนของบทวิเคราะห์ของ IA Consensus พอสมควรนะครับ ซึ่งในส่วนของหุ้น SIRI ในรอบนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน 8 โบรกเกอร์นะที่มีการออกมาให้ความเห็น โดยที่ 5 โบรกเกอร์นะครับก็ยังแนะนำให้เป็นซื้อหุ้น SIRI เอาไว้ ส่วนอีก 3 โบรกเกอร์นะครับแนะนำให้เป็นถือหุ้น SIRI เอาไว้นะครับ โดยที่เขาให้เป้าหมายราคาเนี่ยต่ำสุดก็คือ1บาท28 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนเป้าหมายสูงสุดนะครับก็คือ1บาท72 สตางค์ต่อหุ้น โดยที่เป้าหมายราคาตรงนี้นะครับก็เป็นเป้าหมายราคาณปี 2565 ดูจากตรงนี้นะครับในปี 65 ก็ค่อนข้างเข้าไปใกล้พอสมควรเหมือนกันนะในส่วนของเป้าหมายราคา ก็มีโอกาสที่ปีหน้านี้นะครับ ราคาของหุ้น SIRI อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบตรง 2 บาทได้หรือเปล่า ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ IA Consensus ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราได้ในส่วนของบทวิเคราะห์ IA Consensus แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของ Market Cap ที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาของหุ้น SIRI เนี่ยขึ้นไปถึง 2 บาทต่อหุ้น โดยที่ณปัจจุบันนะครับจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น SIRI ก็อยู่ที่ประมาณ 14,892 ล้านหุ้น ถ้าเอามาคูณกับ 2 บาทเนี่ยก็จะได้ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 19,784 ล้านบาท ซึ่งในปัจจุบันนะครับ Market Cap ของหุ้น SIRI เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 19,657 ล้านบาทโดยประมาณ ก็คือก็จะเพิ่มขึ้นมา 10,000 ล้านบาทเลยนะ ถ้าเกิดว่าราคาของหุ้น SIRI เนี่ยปรับตัวขึ้นไปถึง 2 บาทต่อหุ้น ซึ่งในปัจจุบันนะครับสำหรับงบครึ่งปี 65 ของหุ้น SIRI เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 121,231.05 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 79,922.31 ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือ 39,629.67 ล้านบาท เมื่อเรามาดูในส่วนของค่า PE ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 เท่า ค่า PBV นะครับประมาณ 0.5 เท่านะ ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น SIRI นะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ไม่สูงนะ แต่ก็ไม่ถือว่าต่ำมากจนเกินไปนะ ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลก็ให้ปันผลค่อนข้างน่าสนใจด้วยเช่นกันนะประมาณ 4-10% กว่าๆต่อปีนะครับ ก็เป็นปกติแหละสำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่เขาก็จะจ่ายปันผลออกมาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะแบบนี้นั่นเองนะ จากข้อมูลประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ มีโอกาสไหมที่ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปถึง 2 บาทได้ภายในปี 2566 นี้นะครับ ถ้าเราจะคาดหวังในปี 65 เนี่ย ก็ถ้าเราไปดูในส่วนของบทวิเคราะห์ IA Consensus เนี่ยเขาก็พูดแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ถึงเนาะ น่าจะถึงสูงสุดก็ประมาณ1บาท70 กว่าสตางค์เท่านั้นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น SIRI เนี่ยแนวโน้มราคาของเขาเป็นยังไงนะครับสำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น SIRI ณ ปัจจุบันนะครับแนวโน้มราคาในกราฟรายวันเนี่ยก็คือเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้ว เพราะว่าราคาของหุ้น SIRI ก็สามารถทะลุผ่านเส้น MA 200 วันขึ้นมาได้ค่อนข้างไกลแล้ว แล้วก็มีการลงไปทดสอบตรงเส้น MA 200 วันนะครับ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นการ confirm การเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควร แต่ว่าถ้าเราดูทรงกราฟประมาณนี้นะครับ จากเส้น RSI ขึ้นไปแตะตรงโซน overbought ค่อนข้างถี่อยู่พอสมควร ก็เป็นการเตือนได้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับ อาจจะมีแรงขายออกมา ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาของหุ้น SIRI นั้น มีการปรับย่อลงมาได้นะครับ อาจจะเป็นการปรับฐานก่อนจะไปต่อหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า ซึ่งผมมองแนวรับสำคัญเอาไว้บริเวณประมาณสัก1บาท20 สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับแรกๆของเขา แต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรง1บาท20 สตางค์เนี่ย แนวรับสำคัญเลยจะอยู่ตรงบริเวณ1บาท10 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เรามาดูกันซิว่าในมุมมองของกราฟเทคนิคนะครับมีโอกาสไหมที่ราคาของหุ้น SIRI จะปรับตัวขึ้นไปถึง 2 บาทต่อหุ้นได้ภายในปี 2566 นี้ โดยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอุปสรรคของราคาของหุ้น SIRI มันจะมีแนวต้านตรงบริเวณไหนบ้างนะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยแนวต้านต่อไปที่จะต้องทดสอบเลยเนี่ยก็คือตรงบริเวณ1บาท40สตางค์นะครับแล้วก็ตรงบริเวณ1บาท50สตางค์ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญมากๆเลย นะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากมุมมองกว้างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าตรงบริเวณ1บาท50สตางค์เนี่ยมันเหมือนเป็นแนวรับสำคัญแต่ก่อน แล้วมันหลุดลงมานะครับก็เลยคิดว่าคนที่มีต้นทุนตรงบริเวณนั้นมันจะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปถึงประมาณสัก1บาท50เนี่ยก็น่าจะมีคนที่จะ ทยอยคัดลอตออกมาหรือว่าทยอยเททำกำไรออกมาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยมองว่าตรงบริเวณ1บาท50สตางค์เนี่ยจะเป็นแนวต้านใหญ่ๆในรอบนี้เลย นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าราคาผ่านตรงบริเวณ1บาท50สตางค์ขึ้นไปได้นะครับแนวต้านต่อไปเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณประมาณ1บาท80สตางค์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแนวต้านที่อาจจะไม่ได้เป็นแนวต้านที่สำคัญมาก นะครับอาจจะทะลุผ่านขึ้นไปง่ายๆก็ได้เลยนะครับก็คือ หลักๆเลยเนี่ยราคาควรขึ้นไปยืนเหนือ1บาท50สตางค์ให้ได้ก่อนถ้าเกิดว่าสามารถขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะขึ้นไปถึง2บาทได้นั่นเอง เพราะคิดว่าแนวต้านตรงบริเวณ1บาท80สตางค์เนี่ยไม่น่าจะเป็นแนวต้านที่ผ่านขึ้นไปได้ยากนะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันว่าคือหลังจากนี้ไปเนี่ยเราแนวต้านแรกๆก่อนละกันนะประมาณ1บาท40ถึง1บาท50สตางค์เนี่ยราคาของหุ้น SIRI จะสามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์นะครับเราจะเห็นเลยว่าณตอนนี้นะเส้น RSI นะครับก็ขึ้นมาอยู่ในโซน overbought ค่อนข้างสูงแล้ว ก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงนะครับที่หลังจากนี้ไปเนี่ยราคาของหุ้น SIRI อาจจะมีแรงขายออกมา ซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาของหุ้น SIRI นั้นปรับย่อลงมาได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของแนวโน้มราคาของหุ้น SIRI แล้วก็ความเป็นไปได้นะครับที่ราคาของหุ้น SIRI เนี่ยจะปรับตัวขึ้นไปถึง2บาทได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลงทุนกับหุ้น SIRI หรือสนใจหุ้นตัวนี้ก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับประกอบการตัดสินใจของเรา นะครับเพราะว่าการลงทุนทุกๆการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนั่นเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ